คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writer ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับถ้าคุณผู้ฟังเป็นนักอ่านบทกวีจะทราบว่าเรามีกวีเกิดมาในวงวรรณกรรมอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ครับรายการของเราก็ได้ต้อนรับแขกพิเศษนะที่จะมาพูดคุยกันถึงวันนี้ของชนากานต์ เหลียงพานิชนะครับ เอ่ยชื่อนี้มาหลายท่านรู้จักกันดีนะครับ เพราะว่าเธอเป็นกวีที่มีผลงานปรากฏอยู่ตามสื่อต่างๆเรื่อยๆนะครับ และก็ล่าสุดเธอได้รวมเล่มเพื่อที่จะส่งเข้ามาในการประกวดซีไรต์ปี 2565 นี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะ และตอนนี้ครับเธออยู่ในสายกับเรา สวัสดีครับคุณชนากานต์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอเริ่มต้นจากคำถามแรกก่อนนะครับ ว่าคุณชนากานต์สนใจเรื่องบทกวีเรื่องการเขียนคำประพันธ์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ค่ะ อ๋อ ก็เขียนมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ถ้าเขียนแบบเขียนเล่นๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่สักอายุ12ได้อะค่ะ
อืม
แต่ไม่ได้รู้เรื่องฉันทลักษณ์อะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็คือเขียนไป คือรู้สึกยังไงก็เขียนไปแบบนั้นนะคะ
อืมอืม
มารู้เรื่องฉันทลักษณ์จริงๆก็ประมาณสัก8 ปีที่ผ่านมาเองค่ะ
อ๋อครับผม
ก็จะรู้ว่าคำไหนใช้ได้คำไหนใช้ไม่ได้ วรรณยุกต์เสียงไหนได้เสียงไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่แม่นนะคะ
อืม ครับอ่ะงั้นผมถามต่อเลย อะไรที่ทำให้เรารู้เกิดความรู้ตรงนี้ว่า
ค่ะ
นี่นะกลอนต้องเขียนแบบนี้ต้องลงเสียงนี้วรรคนี้ห้ามลงเสียงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราได้ไปอ่านงานหรือว่าเราได้คำแนะนำจากใครครับ
ค่ะ ได้คำแนะนำจากเพื่อนๆใน Facebook เนี่ยแหละค่ะเป็น
อ๋อครับผม
เหมือนพวกอาจารย์ที่สอนภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาได้เข้ามาอ่านแล้วก็ไปแนะนำในแชทอะค่ะว่า
อ๋อครับ
ตัวนี้ใช้ไม่ได้ อักษรแบบนี้ใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
วรรณยุกต์เสียงนี้ใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับเออ
ค่ะ
น่าสนใจนะอันนี้ผมสรุปได้เลยไหมว่าเรามีคนติดตามงานของเราพอสมควรนะ
ค่ะ
ครับผมนะ
ก็มีพอสมควรค่ะ
ครับผมแหมนะกวีย่อมถ่อมตัวเป็นธรรมดานะครับแต่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับคุณผู้ฟังครับเพราะว่าก่อนหน้าที่เราจะเข้ารายการเนี่ยนะผมถามคุณชนากานต์ว่ามีเผยแพร่ที่ไหนบ้างก็ส่วนใหญ่เป็นทาง
<chuckles>
Facebook ใช่ไหมฮะแต่ลองเข้าไปใน Google สิฮะแล้วก็พิมพ์คำว่าชนากานต์ เหลียงพานิชดูนะฮะงานของเธอไปปรากฏอยู่ในทางอีสานบ้างนะครับในกรุงเทพธุรกิจบ้างแล้วก็ที่สำคัญครับเธอเพิ่งรวมเล่มผลงานนะรวมเล่มผลงานด้วยอย่างที่บอกไปนะครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับอยากจะชวนคุณชนากานต์คุยต่ออีกนิดนึงครับว่านอกจากเราจะเป็นคนที่เขียนงานสร้างสรรค์ผลงานแล้วเนี่ยเรายังเป็นนักอ่านด้วยใช่ไหมครับเราอ่านผลงานของใครเป็นพิเศษไหมครับ
ผลงานหนังสือบทกวี ไม่ค่อยได้อ่านเลยค่ะ
อืมส่วนมากอ่านงานแนวไหนครับผม
ใช่ ตอนแรกๆจะอ่านเป็นพวกสอบสวนสืบสวนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วพอระยะหลังก็จะอ่านเป็นส่วนมากจะชอบแนวแฟนตาซีค่ะ
อ๋ออ๋อเออเป็นนิยายใช่ไหมนะ
เป็นใช่นิยายแปลพวกแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับไม่คิดจะลองเขียนนิยายหรือเขียนเรื่องสั้นบ้างเหรอ
เรื่องสั้น คิดอยากเขียนอยู่ค่ะ แต่ว่า ยังไม่มีความรู้มากก็กลัวว่าเวลาเราเขียนไปแล้วมันจะวกวนนะคะ
อืม
ก็มีเล่าใน Facebook บ้างเป็น เรื่องราวที่เอาจาก เรื่องราวในรอบตัวเองอะค่ะของตัวเองของครอบครัวมาเขียนอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ครับ อืมอืมแล้วมีเสียงตอบรับดีไหมครับ
ค่ะ ก็ค่อนข้างดีค่ะ
อานั่นแหละครับเป็นมาถูกทางแล้วครับผมเป็นกำลังใจให้คนหนึ่งแหละนะครับเชื่อว่า
ค่ะ <chuckles>
จากพื้นฐานตรงเนี้ยการเขียนบทกวีตรงเนี้ยก็เชื่อมโยงกันหมดอะนะครับผมเชื่อว่าวันหนึ่งอะคุณชนากานต์จะมีงานอย่างน้อยก็เป็นเรื่องสั้นแหละแล้วค่อยขยายเป็นเรื่องยาวต่อไปเนาะผมเชื่ออย่างงั้นนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผมนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของบทกวีบ้างแน่นอนเราเป็นคนเขียนบทกวีเนี่ยเราก็อย่างน้อยเราก็ต้องเคยคุ้นกับการได้อ่านบทกวีบ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าเราชอบอ่านงานของใครเป็นพิเศษไหมหรือว่าเราประทับใจงานของใครเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่าครับ
เคยประทับใจตอนนั้นยังเด็กอยู่อะค่ะเป็น
อืม
หนังสือบทกวีเล่มแรกเลยที่มีโอกาสได้เจอในบ้านของ คนที่เราเคยไปอยู่กับเขาอะค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าเป็นหนังสือที่เราจำชื่อไม่ได้นะคะ จำได้แค่คนเขียนในเล่มนั้นนะคะเขาชื่อว่า
อืม
คุณไพศาลหาญบุญตรงค่ะ
อืม
<chuckles> <chuckles> ก็จำพี่เขาได้มาตลอดเลยว่าเขาเขียนแบบนี้ก็จำบทกวีที่เขาเขียนได้ด้วยอะค่ะ
ครับครับ
พอจะจำได้ด้วยค่ะ
ครับผมแล้วเราตามหาไหมว่าคุณคนนี้คือใครยังไงเออเจอไหม
ตามหาค่ะ ตามหา เจอค่ะเพิ่งเจอเมื่อสัก เดือนที่แล้ว
โอ้ดีใจจัง
เจอใน Facebook เนี่ยแหละค่ะ <chuckles>
อ๋อครับผมก็คือคนที่เราติดใจผลงานเขานั่นแหละใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
เออ แล้วแสดงว่าเล่มนั้นเขียนหลายคนใช่ไหมฮะ
<chuckles> เขียนหลายคนค่ะ
อืม
เป็น น่าเป็นของมหาลัยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับแล้วเป็นไงครับพอเราเข้าไปแนะนำตัวว่าเราเคยอ่านงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยคุณ
ยังไม่ได้ไปคุยกับเขาเลยค่ะไม่กล้าคุยค่ะ
อ๋อ
ได้แต่
<laughs> ครับ
ส่องดูตาม
อ๋อ
ใน Google เนี่ยค่ะแต่ Facebook รู้สึกเหมือนเขาไม่ได้เล่นนะคะ
ครับผม อ๋อครับครับนะแต่ผมว่ามันจะเป็นวิธีการที่ดีนะอย่างน้อยที่สุดผมเชื่อนะว่าถ้าคุณไพศาลได้พบว่าครั้งหนึ่งมีเด็กคนหนึ่งที่
ค่ะ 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 <chuckles>
จดจำผลงานเขาได้อะเนาะแล้วก็วันหนึ่งเติบโตขึ้นมาเพื่อจะตามหาตรงนี้เอ๊ะแต่ผมว่าตรงนี้มันเป็นพล็อตได้นะ
อืม ค่ะ
เป็นการตามหาอะไรสักอย่างในวัยเยาว์
เคยเขียนถึงพี่เขาอยู่ด้วยค่ะ
อาดีครับดีครับนะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคุณผู้ฟังนะเนี่ยคุยแค่นี้มันก็มีอะไรให้เราได้จับได้ต้องแล้วนะฮะอ่ะคราวนี้ในที่สุดตอนนี้เราก็มาถึงผลงานรวมเล่มนะเล่มแรกของคุณชนากานต์นะครับเล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่าที่มาที่ไปกว่าจะเป็นหนังสือเล่มแรกเล่มนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ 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 <chuckles> ก็จากที่เขียนลงเฟซบุ๊กมาเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็ได้รู้จักกับ
ครับ
คุณอาทโลคุณดิเรกนนทชิตอะค่ะ
ครับครับ
แล้วก็เป็นเพื่อนเฟซกันมาเรื่อยๆจน
อืม
เขาก็ยื่นมือมาช่วยเหลือค่ะ
ครับ
ที่จะรวมเล่มให้ค่ะ
อา
ก็เลยทุกอย่างก็พี่เขาก็ทำให้หมดเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าทำเองไม่เป็นเลย <chuckles>
เอาเริ่มจากชื่อก่อนชื่อเรื่องเล่มนี้ชื่อ
ชื่อเรื่อง พี่เขาเป็นคนตั้งให้ค่ะ
ครับ
แม่น้ำหญิงสาวฤดูกาล
แล้วคราวเนี้ยมันต้องมีที่มานะเริ่มต้นจากบทกวีทั้งหมดกี่ชิ้น
ค่ะ ทั้งหมดประมาณ30ชิ้นค่ะ
ประมาณ30ชิ้นคัดเหลือกี่ชิ้นครับ
ค่ะ ไม่ได้คัดเลยค่ะส่งไป
แสดงว่าเล่มนี้คือมีบทกวี 30ชิ้นล้วนๆเลยใช่ไหมฮะ
คือ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอืมครับผมคือพี่ดิเรกเป็นบกให้ด้วยใช่ไหมอา
บก ใช่ค่ะ
ครับผม
<chuckles>
พอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมว่าในเล่มนี้เนี่ยเนื้อหาโดยภาพรวมเกี่ยวข้องกับอะไรฮะ
เนื้อหาโดยภาพรวมเกี่ยวข้องกับ เนื้อเป็นความรักทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
เป็นความรักทั้งหมดเลยเพราะว่า บทกวีที่เขียนลงใน Facebook ก็มันก็จะเกี่ยวกับความรักทั้งหมดอะค่ะ
ครับ
คือคิดว่าจริงๆแล้วความรักมันเป็นเรื่องสากลนะคะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันน่าจะสวยงามที่สุดในชีวิตแล้วอะ
อ่า
ถ้าเกิดเราจะเขียนถึง ความทุกข์ยากหรือเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ในที่มันเกิดขึ้นในโลกปัจจุบันมันก็เหมือนกับเป็นการไปซ้ำเติมความรู้สึกของคนที่อ่านนะคะก็เลยอยากเขียนถึงความรักมากกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าความรักถ้าเกิดว่า
อืม
ไม่ว่ามันจะทุกข์จะเศร้าจะสุขหรืออะไรคือมันก็เป็นอารมณ์ที่คนทุกคนได้เจอหมดอ่ะคิดว่านะคะไม่
ใช่ ใช่
ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่คือความรักมันไม่ได้เป็นเรื่องแค่ความรักของผู้หญิงกับผู้ชายสองคนเนี่ย
ครับ
มันเป็นความรักที่เหมือนกับคือทั้งหมดอ่ะ มันคือความรักทั้งหมดที่เราจะสัมผัสมันได้นะคะ
นะ ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้แหละครับว่าความรักเนี่ยนะเออมันไม่เลือกช่วงวัยมันไม่เลือกเพศไม่เลือกอะไรทั้งสิ้นนะความรักก็คือความรักอะนะฮะเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆครับงั้นแสดงว่าบทกวีทั้ง30ชิ้นเนี่ยก็คือสิ่งที่เราเขียนขึ้นมาเกี่ยวกับความรักล้วนๆพยายามถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกที่เราอยากจะถ่ายทอดเกี่ยวกับเรื่องของความรักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมจะรบกวนคุณ
เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานั้นๆด้วยค่ะ
อืมน่าสนใจมากๆงั้นแสดงว่าเราเขียนสะสมมาเรื่อยๆใช่ไหมไม่ได้เขียนรวดเดียวเนาะ
ไม่ค่ะค่ะ
ครับผมนะผมจะรบกวนคุณชนากานต์แล้วล่ะว่าตอนที่เราคุยกันอยู่เนี่ยจริงๆผมไม่ได้มีเวลาบอกนะว่าจะขอให้คุณชนากานต์ช่วยอ่านให้เราฟังนิดหนึ่งอ่านให้ผู้ฟังฟังหน่อยนะพอจะได้ไหมครับหยิบมาสักบทหนึ่งที่ตัวเองคิดว่าชอบใจอะเอามาอ่านให้ผู้ฟังฟังหน่อยครับ
ค่ะ อ่าน ชื่อเรื่องบ้านในความทรงจำนะคะ บ้านความทรงจำแสนหวานของกาลก่อน บางภาพวัยเยาว์เราอาวรณ์ฟูกหมอนเสื่อสานชานระเบียง พื้นฟากผุพังในครั้งนั้น แว่ววันหีบเพลงบรรเลงเสียง หม้อไหใบเก่าระวังเรียงเคาะเสียงใส่ทำนองพร้อมร้องขอ ก่อกองไฟในคืนอันดื่นดาว ฤดูหนาวคราวนั้นนานแล้วหนอ ผู้ระหงข้างบ้านบานดอกรอ คอยผลิช่อแดงหวานเช่นผ่านมา กอธูปริมธารที่ผ่านพบ ช่อผักตบสีม่วงเฝ้าห่วงหา พงอ้อไหวม่านระรานตาไผ่เสียดกอรอท่าอยู่หน้าเรือน ใต้ซุ้มกระดังงาการเวก น้ำท่วมเมฆโยกเยกเอยเคยเป็นเพื่อน หิ่งห้อยค้างคาวดาวและเดือนพิกุลเกลื่อนพื้นชานและลานดิน ฟากไม้ไผ่ขัดแปะฝาหลังคาจาก เรือกาบหมากลากถูเรารู้กลิ่น ในสาบสางล่วงเลยอันเคยชิน ยังไร่ลินคำควรให้หวนคืน เหมือนยิ้มหยันวันก่อนได้ย้อนถาม เมื่อโรตามโลกไปเช่นใครอื่น มันสุขจริงอย่างที่พร่ำหรือกล้ำกลืน หรือแค่ยืนจำนนต่อหนทาง บ้านหอมนิทานวัยเยาว์ที่เราสร้าง เสียงหัวเราะยังเหมือนไม่เลือนจาง ในทรงจำยังกระจ่างอยู่อย่างเดิม อ่านไปเสียงสั่น
ไม่เลยโหเนี่ยครับคุณผู้ฟังครับนี่คือแค่บทแรกของเล่มนี้นะครับนะ
ตื่นเต้น
ที่เหลือเนี่ยอีก29บทเนี่ยผมว่าต้องให้ภาพที่น่าสนใจมากๆนะแล้วเชื่อไหมครับว่าพิมพ์ออกมาประมาณเท่าไหร่นะ200ใช่ไหมฮะ200เล่มเนาะ
220 เล่มค่ะ
220 เล่มตอนนี้หมดแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับคือที่ส่งซีไรต์นะก็จำนวนหนึ่งที่เหลือเนี่ย
ค่ะ หมดแล้วค่ะ
FC ทั้งหลายก็เรียกว่าเขาเรียกอะไรนะสมัยนี้เขาเรียก CF ใช่ไหม <laughs> บรรดา FC ทั้งหลายก็ไปอยู่ในมือของ
CS
FC ทั้งหลายมาก็เยอะแล้วนะฮะรอพิมพ์ครั้งที่2นะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ระหว่างนี้ถ้าอยากอ่านเนี่ยทำไงฮะ
ค่ะ
Facebook เหรอครับต้อง
ใช่ค่ะ
มีส่วนหนึ่งมีลง
ถ้าติดตามใน Facebook ก็จะมีแต่บทกวีอย่างเดียวอะค่ะส่วนมาก
อ๋อ ครับผม อืม
ค่ะ
น่าสนใจนะครับน่าสนใจนะคือเอางี้แล้วกันคุณผู้ฟังครับในระหว่างที่พิมพ์ฉบับพิมพ์ครั้งที่2ยังไม่ออกเนี่ยนะฮะก็ไป
ค่ะ
เป็นเพื่อนใน Facebook ของคุณชนากานต์ก่อนก็ได้ว่าเธอได้เขียนอะไรเธอได้ถ่ายทอดหรือว่าเผยแพร่อะไรออกมาบ้างเราจะได้ติดตามไว้นะฮะและแน่นอนครับพอพิมพ์ครั้งที่2ออกมาถ้าใครอยากอ่านก็ ช่วยกันสนับสนุนนะฮะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันเนาะว่าทุกวันนี้เวทีประกวดทั้งหลายก็ไม่ค่อยจะเหลือแล้วนะฮะอ้าวไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้ครับตอนนี้เราอยากจะชวนคุยนิดนึงครับว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการประกวดเนาะอยากจะถามนิดนึงครับว่าคุณชนากานต์ส่งงานประกวดบ้างไหมครับ
ค่ะ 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 ส่งน้อยมากเลยค่ะ เพราะว่างานประกวดมันเป็นงานที่ เราต้องให้อะไรกับคนอ่านนะคะ มัน
อืม
ในความรู้สึกของตัวเองอะนะคะ มันเหมือนกับว่าบทกวีที่เราเขียนอะมัน
ครับ
ตอบ มันให้แค่ ให้ตัวเราเองเท่านั้นมันไม่ให้อะไรกับสังคมอะค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ค่อยได้เขียนอะไรประกวด เพราะว่าเวลาประกวดเราจะไม่รู้สึก ลื่นไหลไปกับถ้อยคำที่เรา จะเขียนนะคะ มันค่อนข้างยากมากเลยค่ะ
อืม ครับ
เคยคิดจะทำแต่ว่ามันไม่สำเร็จอะค่ะ
มันคนละอารมณ์กันนะเนาะเขียนเขียนเองกับเขียนประกวดเนี่ยคนละอารมณ์จริงๆนะเพราะว่าการประกวด
ค่ะใช่ จริงค่ะ
มันต้องไปตามหัวข้อมันต้องถูกกำหนดด้วยเงื่อนไขต่างๆนานาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ยิ่งมีหัวข้อให้ด้วยยิ่งทำไม่ได้เลยค่ะ
อืม อืมอืม
ยากนิดนึงค่ะ
งั้นถ้าพูดว่าถ้าเปรียบเทียบว่าคุณชนากานต์เป็น นักว่ายน้ำเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นฟรีสไตล์เนาะเพราะว่าเรา เราคือถ้าถูกบังคับด้วยท่าใดท่าหนึ่งตลอดการว่ายน้ำมันก็คงจะลำบากเหมือนกันนะฮะอืมอืม
ไม่ได้เลยค่ะ ใช่
นะก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับแต่ว่าผมเชื่อนะว่าด้วยสมบัติสำนวนเท่าที่ผมฟังจากที่คุณชนากานต์อ่านเมื่อกี้นะผมว่าวันหนึ่งอ่ะคุณชนากานต์พัฒนาฝีมือแล้วต้องมีการส่งประกวดแน่ๆเชื่อสินะอย่าปล่อยให้งานอยู่แค่นี้นะขอเป็นกำลังใจให้นะครับครับผมแล้วมีแนวคิดจะรวมเล่มสองอีกไหมหรือตอนนี้ยังอยู่ในขั้นการบ่มเพาะอยู่
ค่ะ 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 เล่มสองอยากทำเป็นเหมือน เรื่องสั้นๆนะคะแต่ว่า
อืม
มัน ก็คือเป็นเรื่องราวในชีวิตที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะ
ครับ
เพิ่มเติมอะไรลงไปนิดนิดหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่หลุดออกจาก ชีวิตของเราไปที่เกิดขึ้นแบบแวดล้อมของเราตั้งแต่เด็กจนโตมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับผมครับผมนะคุณผู้ฟังครับเราจะรอต้อนรับผลงานชิ้นที่2ของเธอแล้วก็ชิ้นต่อๆไปด้วยนะฮะว่าสาวบางคนทีคนนี้เนี่ยมีอะไรให้เราได้สัมผัสเธอบ้างในแง่ของอารมณ์ความรู้สึกการถ่ายทอดออกมาก็แน่นอนครับมันจะเป็นบทกวีด้วยใช่ไหมยังไม่ก้าวไปสู่เรื่องของร้อยแก้วเนาะใช่ไหม
ค่ะก็อาจจะมีปนๆอยู่บ้างค่ะ
อาครับผมนะเขียนแบบทั้งเป็นฉันทลักษณ์ด้วยทั้งไม่มีฉันทลักษณ์ด้วยก็จะเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้เราและคนอ่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมนะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับจริงๆเนี่ยอยากพูดคุยเยอะกว่านี้นะแต่ว่าเกรงใจเวลาพักผ่อนเนาะเอาเป็นว่าในช่วงท้ายของรายการตอนนี้เนี่ยผมอยากจะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ขอคุณชนากานต์ฝากอะไรถึงนักอ่านครับแล้วก็เพื่อนๆนักเขียนนะเพื่อนๆกวีที่หรือคนที่เป็นนักอยากเขียนน่ะนะฮะอยากจะฝากอะไรถึงคนเหล่านี้ไหมครับเชิญครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคือ ในทุกตัวอักษรเวลาที่เราถ่ายทอดหรือว่า เขียนออกไปอ่ะจริงๆมันก็คือมีอารมณ์ความรู้สึกของเราร่วมไปด้วยทั้งหมดเลยแล้วคือการอ่านมันก็ช่วยเราในเรื่องของ ปรับอารมณ์ความรู้สึกของเราด้วยเวลาที่เราเจอความทุกข์หรือเวลาที่เราอยู่ใน คือสถานการณ์ทุกอย่างในโลกใบนี้มันก็ค่อนข้างตึงเครียดอะค่ะแต่การอ่านการเขียนอะไรเงี้ยมันจะช่วยเราได้ค่ะอย่างน้อยมันก็จะทำให้เราแบบว่าหลุดออกจากโลกปัจจุบันไปแป๊บนึงไปอยู่กับโลกจินตนาการของเรา
ใช่ อืม อืม
แล้วมัน ช่วยในเรื่องอารมณ์อะค่ะ
ครับ
ช่วยได้เยอะเลยค่ะถ้าใครอยากเขียนก็อยากให้เขียนเลยค่ะ เขียนไปก่อนเลยค่ะเราค่อยย้อนกลับมาขัดเกลาหรือย้อนกลับมาอ่านเราจะเจอเองอะค่ะว่าตรงไหนที่มันยังไม่สวยมันยังไม่ไพเราะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนแรกที่เรา คิดว่าอยากจะเขียนให้เราเขียนไปก่อนเลย
อืม
ลงมือเขียนได้เลยค่ะต้องอ่านให้เยอะหน่อยอะค่ะ
ใจ อือฮึ
ไม่ได้เกี่ยวว่ากับว่าเราต้องอ่านบทกวีอย่างเดียวคือเราอ่านทุกหนังสือมันก็คือคลังที่เราจะมีคำอยู่ในสมองเราอะค่ะ
อืม
มันจะหลุดออกมาเองเวลาที่เรา เวลาที่อารมณ์เราไหลไปแล้วมันก็จะหลุดออกมาได้เองค่ะคำเหล่านั้นนะคะ
อืม อืมเห็นด้วยเห็นด้วย100%เลยครับเนี่ยครับคุณผู้ฟังครับการพูดคุยสั้นๆแต่ว่าได้อรรถรสนะฮะได้อารมณ์ได้ในสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นความสุขนะครับเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากการสนทนาแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณชนากานต์
<chuckles> ค่ะ
เหลียงพานิชนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรานะครับแล้วเราจะรอต้อนรับฉบับพิมพ์ครั้งที่2นะและ
ค่ะ อืม ค่ะ
เล่มที่2รวมถึงเล่มต่อๆไปของคุณชนากานต์ด้วยถ้าออกเล่มใหม่แล้วส่งข่าวเราด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะได้มาพูดคุยกันเผื่อว่าจะได้เผยแพร่ผลงานให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางขึ้นนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณชนากานต์ครับรักษาสุขภาพสวัสดีครับ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ